สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนในเรื่องของการบวกนะครับ การบวกการลบนะครับ ระคนนะครับ ก็คือเอามารวมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็แต่วันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ 3 หลักนั่นเองนะครับ รอบที่แล้วเราเรียนของ 2 หลักไปแล้วนะครับ วันนี้เป็น 3 หลักนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อแรกเหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างข้อแรกนะครับ โจทย์อ่านได้ว่าวงเล็บเปิดนะครับ157นะครับ บวกกับ133นะครับ วงเล็บปิดนะครับ ลบกับ228นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเขียนวิธีทำเลยนะครับ แล้วเราต้องทำในวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เราต้องทำในวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรก ก็คือในวงเล็บมันก็คือ115 157บวกกับ133นะครับ เราก็เอามาเขียนเลยนะครับ นี่นะครับ เอามาเขียนแต่ละบรรทัดเลยนะครับ เอามาเขียนนะครับ แล้วก็เอามาเขียนนะครับ ลอกด้านบนมา ถัดจากนั้นนะครับ เราก็มาหาค่ากันเลยนะครับว่าเรามาดูอันแรกนะครับ ก็คือ 7 บวกกับ 3 นั่นเองนะครับ 7 บวกกับ 3 นะครับ เอามารวมกันนะครับเดี๋ยวเป็น ถ้าสมมุติเป็นการขีดเส้นแล้วกันนะครับ 7 บวกกับ 3 นะครับ1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วก็บวกเพิ่มขึ้นอีก 3 นะครับ รวมกันได้เท่าไหร่นะครับ นับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั่นเองนะครับ ใช้นิ้วมือก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ 10 นะครับ ได้ 10 นะครับเขียนเลข 10 อย่างนี้ถูกไหม ไม่ถูกนะครับเอา 1 นะครับ ที่มันเกินมานะครับ เอาไปทดด้านบนนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมง่ายมากนะครับ การบวกนะครับ เรียนหลายรอบแล้วนะครับถัดจากนั้นนะครับก็เป็น 5 บวกกับ 3 ทด 1 ได้เท่าไหร่นะครับ 5 บวก 3 นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวเขียนนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ บวกกับ 3 1 2 3 แล้วก็ทดอีก 1 นะครับ รวมกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 นะครับ 9 ก็ใส่เลข 9 ลงมานะครับ ได้เลข 9 เลย ง่ายมากนะครับ ได้เลข 9 เลย ถัดจากนั้น 1 บวกกับ 1 นะครับ ได้เท่าไหร่ ง่ายมากที่สุดแล้ว ได้ 2 นั่นเองนะครับเห็นไหม เราบวกทีละหลัก ทีละหลัก ทีละหลัก ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คือคำตอบของในวงเล็บนั่นเองนะครับ เรายังเหลือนอกวงเล็บอีกก็คือการลบตรงนี้นะครับ เราก็มาเติมเลยนะครับ ลบต่อด้วยเท่าไหร่ครับ 282นะครับเอามาจากตรงนี้เลยนะครับ282นะครับเราก็มาลบกันเลยนะครับ อันดับแรกเรามาดูนะครับ ด้านบนนี้เสร็จแล้วนะครับเรามาดูด้านล่างนี้ต่อนะครับ โอเค นะครับหลักหน่วยนะครับ0ลบ2ได้ไหมครับ ลบได้ไหมครับไม่ได้นั่นเองไปยืมตัวด้านหน้านะครับ0ลบ2ไม่ได้ก็มายืมตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็น9นะครับหายไป1ก็เป็น8นะครับ1ก็เอามาเติมตรงนี้ทำให้0กลาย เป็นเท่าไหร่ครับ10แล้วนะครับยืมมานะครับกลายเป็น10นะครับต่อไปเป็น10ลบกับ2นะครับ10ลบกับ2 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับลบออกไป2ลบ1ลบ2นะครับนับว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเรามาลบหลักหน่วยนะครับตรงนี้ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เหลือ8นั่นเองนะครับเราก็เติมเลข8ลงมานะครับเราก็เติมเลข8ลงมา ถัดจากนั้นนะครับ8ลบ8นะครับ มันลบตัวมันเองนะครับเหลือเลขเท่าไหร่ครับเหลือเลข0นั่นเองนะครับต่อไปเหมือนเดิม2ลบ2ได้0เหมือนเดิมนะครับด้านหน้านะครับไม่ต้องเอานะครับ0ด้านหน้าไม่ต้องเอาเอาแค่ ตรงนี้พอนะครับ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ8นั่นเองนะครับ โอเคนะครับง่ายมากๆเลยนะครับก็เป็นการบวก นะครับในเรื่องของการ บวกลบระคนนะครับ3หลักนะครับเราเคยเรียน2หลักแล้วนะครับเราก็มา3หลักบ้างนะครับโอเคนี่ตัวอย่างนะครับข้ออื่นก็เหมือนกันแบบนี้นะครับลองทำดูนะครับสวัสดีครับ